เดี๋ยวเรา
ไอยาฆ่าเชื้อ ที่เป็นแผงพาราอยู่นั้นแหละอยู่นั้นแหละอยู่ในนั้นอันนั้นเออในนั้นแหละ อุ้ยสวย
กี่เม็ด
เม็ด2 เม็ด โอ้
เอา 1-0เอ้ยคนทีม
ครับ หมดพอดีใช่ไหมเนี่ย
ผมเปลี่ยนได้ไหม
ได้แต่เอาที่ไม่มีลิขสิทธิ์อ่ะ โอ้ สอน เฮ้ย
เฮ้ย
<laughs> โอ้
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 ระวังระวัง
ไอ้ แล้วเคลียร์ไม่ออกด้วย พี่กุ้งยังไง ให้คิมไหมพี่ตุซัดไปข้างหน้ายังติดอยู่อีก
พี่ตู่คนละทีมนะ
ออกมาทางขวา7 8 6 7 10 โอเค ผลสกอร์คู่นี้ SG